สวัสดีครับครูในพันนะครับ วันนี้เรามาอย่างพวกเรา
สวัสดีครับ
มากับตุ๊กต้อมนะครับ
วันนี้มาเตโคครับผม
วันนี้เรามาเตโคนะครับด้านหลัง
โคยิลุมนี่ครับผม
ด้านหลังมากับตุ๊กต้อมครับ
<laughs>
และทีมงานจะตัวมามันรูนครับทีมงานกำลังตัวมา
รอสกกรรมครับรอสกกรรม
รอสักคำครับเดี๋ยวเรามาดูการเตโคนะครับเนาะ ตอนนี้เป็นทีมใหม่ใหม่นะครับทีมใหม่เก่าอยู่บนก็จะแยกทางบนนะครับ
นี่ลงมันลุม
วันนี้ลงบนลุ่มนะครับเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เตโค
ไปหมดแล้ว
ทำบ่ทำ
เริ่มแล้วครับ
นี่เดี๋ยวจะเอา
เริ่มแล้วนะครับ
ทำบ่แสงเอาไปล้างในเนาะ
นี่ ลาบเป็นไงวันนี้
ลาบ
<laughs>
ป้าก็ถามน้อง
ลาบแน่
ไปเอาน้องไฟกับโอ้ ไก่อะมึงไปมาข้างๆแล้วเอาน้องไฟอะ
เออเอ้ย ไอ้ผ่านฝากตังเหรอ
มาลุงเพกะ
กูถามกูมึงกูเนาะ
ตังนะผงอันนี้ตังน้องเอาไปใช่อ๋อ
นะครับด้านหลังนะครับกำลังเริ่ม ครับเริ่ม ทึดเริ่มเท
ตู้หังแล้ว
ครับผมผมครับผมนะครับ
เริ่มตึ๊ดเริ่มอันนี้แล้วครับ
โอ้ยไม่แสงเขาก็มี
เริ่มเตรียมจุดไม้
เข้านี่ ยายยายมั่วเออเราไม่กัน
โอ้ เจ๋งว่ะ เจ๋งก็ฮั่น
ไม่นะฮะนี่ไง เอายางตัดไปเลย
เอาเลย
ที่ป่ากันหนูมันมีนะ
เอาละครับตอนนี้ เต็กตีนแล้วครับตอนนี้เต็กตีนแล้ว
ดีนะครับผม
กุ๊กตอมครับ
ทำเหมือนไปเลย
ตุกกอมพันไหนพันไหนเดี๋ยวสวรรค์เขาต้องไปออกส่อง
ไม่ไหวเลย
ตัวพรานไหน นี่ ไปได้หรอกกุ๊กตอม
สุดยอดครับ
<laughs> น่าจะมีกี่เปอร์เซ็นต์
ห้าสิบห้าสิบครับ <laughs> เอ้าที่เล่ามาล่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
นั่นต้องดูแบงค์ดีนะอืมนี่กันในขี้ซ้ายเป่งเลยนี่นี่
อีหยัง
กรรมวิธีต่อไป ครับ ตามสูตรนะครับ เอาโคตัวในออกแล้วเราจะหาปลาข้างในนะครับ วันนี้ จะเป็นมูหรือจ้า
ลองดูครับผม
ลองดูครับ
เป็นมูไหมก็
กำกำไปมาแล้ว
ลองดูลองดู
ลองดูลองดู นี่ครับผ่านอันนี้อันนี้ผ่านไหน
ตัว กำพังอ่ะ
เดี๋ยววันหลังนี้เราจะต้องไปหามาส่องปูส่องป่าด้วยพันในนะครับ
ตอนนี้มุนเนี่ยน้อยเนี่ย
อันนี้พันในบนขมถมโคที่ไว้ เมียโคนะครับบนไปนะครับโคตรงบนบ่ โคที่เขาเอากูเจอได้แกกระถมไว้นะครับ พลันใน
อืม
นะครับ จะว่ามีแต่ต้องมีกะมา โอ้ยโหจะนี่
อืมอืม
ก้อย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 
โอ้ปุ๋ยหวานปุ๋ยเอาเข้าไปกัน
เออ อืม
ตักเซ็ตนี่ โอ้ไอ้เจียกมาทำไม โอ้
ต่อไปก็เตะโคนะครับเอาป่าครับปลาด้านในนะครับเนาะ จะได้หนักได้น้อยก็อยู่ตอนนี้นะครับจังหวะนี้แหละครับ พอลาบก็ครับวันนี้ วันไหนกุ๊กต้อมน่าจะพอลาบวะ
ให้ปอยครับ <coughs> ขอลาบแน่นอนครับ
<laughs> สบายมากไหมล่ะ
ครับผม หลับมากๆเนาะ
ต้อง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  เดี๋ยวนะนี่
มีกระจ้า
เอาละครับเริ่มงมแล้วครับ จะมีอ่ะ อันนี้ห้องวายยางเชิงนะครับ ถ้าเป็นมวยก็ยกหนึ่งยกสองนะครับ
โอ้มีแล้วมีมีมี
<laughs> แตะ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 
มีเฮ้ย
อยู่หน้าตั้ง
มีมีตอนไหนอ้อมไปแล้ว อ้อม โอ้ยา มีแล้วนี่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 อ้อม
น่าหนึ่งได้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ฮะ
เนี่ยวันหนึ่งได้เนี่ย
อ้อมไปเลยเอออ้อม
ผมได้กี่วันไหนนี่
น้องผมเนี่ย ลองโถมา เมื่อนั้นน้ำปัดไปโอ้อะไรเนี่ยนะ
มีมี
อะไรเนี่ยโอ้สวยตัวนี้ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย มีจ้า ป้ากันแล้วนี่ อืม ต้องเนี่ยต้องเนี่ย
เอาละตึ้งฮะนะเหรอใช่รอบมมไฟเห็นดีอัน
อืมเรามองไปเล่นนี่
รอบมไฟนี่หัวนี่
โอ้ไฟได้มีอ่ะ
อืมนี่มันพอจะได้แล้วไง
หล่อมหล่อมลากแหน่งบนพูดมาดิ
หลังหลังนี้ได้อยู่
<laughs>
นักแป๊กหนีเสือมันมึงแตกมันมันวันนี่
เขาขี้อ่ะ
ให้หลักแหน่งบน
เอาละครับ
ลงมา
ตอนนี้ความคิดเห็นเริ่มแตกครับป่าไม่ค่อยมีครับ
พูดกันเนาะ
<laughs> จะหลากแหน่งหรือว่ายังไงครับ
เออเสื้อเนี่ยนี่นะ
เปลี่ยนเปลี่ยนได้ครับ
เช็ด
ไหนไหน
ลงกลับไปกันแล้ว
ไหน
ฮะ
เขาไปหลักแหน่งบนพูดลงมาบอก
อืม
เอาละครับเปลี่ยนเป็นหลากแหน่งนะครับตอนนี้
อืม
เอาวางเหมือนวันหน้าไหนไหนได้เป็นเกิงโลพูดลงมาคำเดียวอ่ะ
ราวนะครับวันนี้ฟาว
พอแล้วนะ
มีครับผม
ฟาวนะครับนะครับบอบนี่ฟาวนะครับมานะครับก๊กต้อมกับสำหรับหมายนี่
หมายนี่เมียครับเดี๋ยวไปเอาหมายไหมครับหมายบนนู้นครับผม
อืม
หลักแหน่งดีกว่า
หลักแหน่งดีกว่าเนาะ
ครับผม
ครับผม
ครับ
ทีมงานกำลัง ใหญ่ๆไปหลักแหน่งนะครับ เดี๋ยวติดตามกันไปนะครับวันนี้เตโคเป็นผลนะครับ
ใช่นะเขา
เดี๋ยว
เขาขายคุณเบิร์ดเบิร์ดพอห้อยอะดู
ไป หลักแหน่งนะครับเนาะเดี๋ยวขึ้นไปตำบล
เอาไงเนี่ยหมอเขาว่านี่
มาแล้วครับมาหมายไม้แล้วครับผม
มาใหม่ใหม่แล้วครับ <laughs> หลังจากติเตโคบ่มีป่านะครับ อีน้องปุ๋ย นี่นะครับ หลังจากที่เตโคบ่ค่อยมีป่านะครับเรามาลากแหน่งนะครับ หน้าห้อนนะครับเนาะเดินแต่น้ำจงน้ำจันนะครับแม่น้ำจัน แม่น้ำที่หากินนะครับเนาะหากินหาอยู่กันนะครับ ตามภาษาวิถีชีวิตชาวบ้านบ้านนะครับ
ก็ฝั่งงามครับ
โอ้โห นี่แหละครับสองคนผัวเมียนะครับช่วยกันทำมาหากิน <laughs> นี่ๆๆอันนี้ผัวหาบเมียค้อน เมีย
โหโห
โอ้
โหนี่นะคะโหไปกันนะโหนี่นะคะ
นั่นครับเอาละเอาละ สวัสดีครับหมายแรก เอาแน่นวางกันครับเนาะ
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวมิว นี่นี่
เนี่ย
โอ้
เดี๋ยวหน่อย
ว่าไง
เดี๋ยวหน่อย เดี๋ยว
เงียบครับเงียบเงียบ
ดูดูโอ้เต็มนี่
แต่กะปุ๋ยแต่กะ
โอ้เต็มนะ
ได้โย
ดูดู
มีก็
โอ้สดไปแล้วเฮ้ย โอ้
สดขึ้นบนละสดขึ้นบนละ
ไป
ตัวน้อยเดียว
ปลาน้อยนี่
โอ้ กินเต็มเนี่ย
ไปตีเฮดิตัวโอ้มามาอยู่มาอยู่ลงลงละ มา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 
รุดละรุดละ
มามานี่นี่นี่มา
เอาละครับเอาละครับเอาละครับ แน่เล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 ่
นี่นี่เฮ้ยเฮ้ยฮะน่ะ
ตัวน้อยอะ
เอ๊
กินเต็มเนี่ยมันกับแม่
เท่าบรรยากาศนะครับเนาะตอนนี้ก็เวลาประมาณสักบ่ายโมงครับโอ้ยห้อนขนาดครับ นี่ครับ มาพึ่งพาครับแม่น้ำจันนะครับ
มันฮ้อนมันฮ้อน
ข้ออ้างคนใหญ่นะครับหาปูหาปลานะครับ <laughs> แต่ใครมาเล่นน้ำนะครับเนาะ <laughs> นี่แหละครับมันห้อนเกินครับจางไปไหนนะครับเนาะ
เอา
เลยจนกุ๊กต้อมกับเมียเปิ่นมาหาปูหาปลาหมูน้ำจันนะครับ ตะกี้ก็ไปเตะโค มันนี่เกณฑ์อย่างมะฮู้นะครับเนาะ เฮ้กุ๊กต้อมไปอย่างมามะฮู้นะครับนะ มะฮู้ว่าจะไป มันไปอุ้มพระเจ้าก่อนนะกะกุ๊กต้อมอ่ะ
นั่นแหละ <laughs>
<laughs>
มี
เตะโคก็บ่ได้ปะ ลากแน่งก็ยังจะเป็นไปอย่างบ่ฮู้เตี้ยนะครับ
เดี๋ยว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 
<laughs> ละละ ฮัลโหลแป๊บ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  แน่
ไปไหนละไปไหนละ
โซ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 
รุดแล้วค่ะ
นี่นะ
<laughs> ปากดีขนาดนี้ <laughs> ไปอย่างนี้ทุกท่าน
ป่าจาดครับนี่ป่าจาดครับ
นี่ เอาละครับจมหื่นได้แล้วครับมาละ บนให้นิดบนให้หน่อยมาแล้วครับ <laughs> ปลาเริ่มมาแล้วครับ
อ่า
ปลาจัดปลาจัด
ป่าจาดครับผมหนึ่งตัว
หนึ่งแต้ม สองแต้ม
นี่ครับ
<laughs> สองแต้มแล้วครับ ไปทำอะไรกันมาเปล่าวันนี้ เงียบซีรีมิดซีรี สวัสดีครับกุ๊กต้อมวันนี้
วันนี้ฟาวครับวันนี้
วันนี้ว้าว
วันหน้าไปเอาหลุมนะครับไปแก้แค้น
วันนี้ได้ปลาสองตัวนะครับอากาศร้อนมากนะครับ
ไปไปตัว
เลยต้องขอตัวไปก่อนครับมาแก้ตัวไปวันหลังนะครับวันนี้นะครับ
ครับผม นี่แก้แก้ตัวต้องหลุมครับ
โอ้โหวันนี้บอกไว้ครับสงสัย
เดี๋ยวสักสามโลป่ะนะ
ต้องมีไข่ในกลุ่มนี้ต้องไปทำอะไรอย่างสักอย่างนะครับ ปลาก็ไม่ได้นะครับวันนี้นะ ความจริงนี่เป็นแรงหากินดีๆเลยนะครับครับ แม่น้ำจันนะฮะวันนี้นี่ ไม่ได้จริงๆครับไม่ได้ไม่ได้ครับโอ้
<laughs> ฟาวเลยครับวันนี้ฟาว
ขนาดเตโคนะครับอันดับแรกเตโคก็ยังไม่ได้นะครับไล่แน่งก็ยังไม่ได้นะครับ สงสัยต้อง <laughs> ขอแก้ตัวใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับครัวนายพันนะครับขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม
สวัสดีครับบาย เออแก้ตัวลูกก็ได้ก่อน นี่นะครับ